เอกสถาบันตรการอาโอลานสมานสมัครรักษามัคคี พระเกี้ยวคือตราชีบงศักดิ์ศรีสร้างสรรค์นักเรียนเรียนดีณที่นี้รวมวิชา เด่นสวัยไม่จืดจาง แลสล่างชมพูอารามและกรมท่า สีสักแห่งต่ออพอนี่นารุ่งโรจน์และพัฒนาวินัยล้ำการเรียนเด่น ชมพูพันทิพย์แผ่กิ่งใบ ทิวสนประดูกวางร่มเย็น แสงสุระเทวานี้เสมือนเช่น ทิพสถานณดวงใจ ครูก็ล้วนสามัคคี ศิษย์เรียนดีภาคภูมิเลือที่ล้ำเลิศวินัย ซื่อสัตย์ปัญญาพารุ่งโรจน์ไกล เลิศในวิชาเกินใครและเลิศในคุณธรรม
สวัสดีครับครูดัตเตรียมพัฒน์ปทุมนะครับ วันนี้ก็ได้มาอบรม English Communication for Teacher นะครับ ก็มีความรู้สึกว่าได้ up skill ของตัวเองเพิ่มมาอย่างมากเลยครับ
ค่ะก็เป็นเหมือนการทบทวนความรู้ฝึกโครงสร้างประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะจากเจ้าของภาษา
เพื่อที่จะไปถ่ายทอดให้เด็กในห้องเรียนได้ค่ะ
ครับผมกิจกรรมดีๆอย่างนี้ก็อยากจะให้จัดที่เตรียมพัฒน์ปทุมทุกปีเลยนะครับ
สีสักแห่งต่ออพอนี่นารุ่งโรจน์และพัฒนาวินัยล้ำการเรียนเด่น ชมพูพันทิพย์แผ่กิ่งใบ ทิวสนประดูกวางร่มเย็น แสงสุระเทวานี้เสมือนเช่น ทิพสถานณดวงใจ ครูก็ล้วนสามัคคี ศิษย์เรียนดีภาคภูมิเลือที่ล้ำเลิศวินัย ซื่อสัตย์ปัญญาพารุ่งโรจน์ไกล เลิศในวิชาเกินใครและเลิศในคุณธรรม